สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ ไม่ได้ไปไหนครับผม อากาศครึ้มฝนตกนะครับ เลยมา ตกปลาแขยงครับผม กินแล้วครับผม อันนู้นเจ้าตัวเล็กใช้เหยื่ออะไรนะ
พึ่ง
หวัดดีสิหนู
วิทเลยวินั่นไง
ได้แล้วครับผม หนู นี่ครับผมแขยงตัวดีครับผม หนู หวัดดีกล้องยังหวัดดีท่านผู้ชมยัง เอาสิ
สวัสดีแล้ว
ของผมใช้ไส้ไก่ครับผม ส่วนเจ้าตัวเล็กใช้ ผึ้ง อ่อนนะครับผมผึ้งที่ไปตีมาวันนั้นนะครับผม โอ้โห ไข่แมะเลยท้องกลางนะครับ แขยง ไป เดี๋ยว ตกกันไปเรื่อยๆครับผม หมานหมานเดี๋ยวให้ไปดูในถัง <coughs> ตัวดีครับผม ใช้เบ็ดลอกนะครับ นี่ แต่ไม่ได้ปล่อยลอกนะ กระหย่อนเหมือนเบ็ดไม้ไผ่อะครับผม เดี๋ยวไปดูในถังที่ได้กันนะครับผม มากันมาสักพักแล้วครับผม นี่แขยงทั้งนั้นครับผม ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันอีก ขอปลดปลาตัวนี้ก่อน แป๊บครับ ไปลุ้นกันครับผม
ลากไม่ติดเลย
โหน มันอยู่ตามหลิ่งแขยงอะ
ขาดแล้วหนึ่งตัว
เดี๋ยวลุ้นกันครับ พอบอกให้ใช้เหยื่อไส้ไก่พ่อก็ไม่เอา <laughs> เอาผึ้งตก ตรงไหนมันไม่กินเราก็ย้ายครับผม ย้ายมานะครับ
โอ้โหกินแล้ว
กินแล้วครับกินแล้วครับผม เริ่มตอดแล้ว ทุน ปึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวโดนหัวตัวเอง โอ้โห ขางยอดไม้นู่นครับผม ยอดพง ติดแล้วครับผม โอ้โห สวยงาม นู่นครับผม ป่า ไปเดี๋ยวขอปลดก่อนครับ โอ้โห ไปครับ เจ้าตัวเล็กตกหล่นนะครับ ตัวใหญ่ๆงั้นเลย อันนี้ผมได้มาอีกแล้วนะครับผมก็ตกหล่นไปตัว นะครับ เท่ากันเลย จะใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับผม สงสัยจะ กินไม่ถึงเบ็ดนะครับ ไป ตกกันต่อ ไปครับผม
มาที่คอ
แกว่งไปแกว่งมา <laughs> โน่น2 คัน ยังไม่ได้สักตัวเลย
ตอดเยอะอ่ะ
ตกหล่นตกหล่น ล่วงไปพอกระชากแล้วมันหล่นลงไปในน้ำครับผมปลามันไม่กินถึงเบ็ด
สี่ห้า
เจ้าตัวเล็กรีบกระชากก่อนโน่นตอดแล้วหนู
อันนู้นนะ
ใจเย็นให้ทุ่นจมไปครับผม ตกกันใหม่ นู่นครับผมเพิ่งจะได้มั้งน่ะไหนโชว์ดิ <laughs> เดี๋ยวพอซูมกล้องเข้าไปก่อน ไหน นู่นครับผม ไม่เห็นบะยาวบัง <laughs> ไปเก็บลูก ไปครับขอลุยต่อ ของผมยังไม่กิน แต่เมื่อกี้มีตอดอยู่นะครับ เอาไปใส่กระถางด้วยหนูเดี๋ยว นั่นเอา กำลังตอดครับผม โอ้โห โอ้ย เบ็ดมันพันกันตะนุงตะนังไปหมดเลย ไปเดี๋ยวลุ้นกันตอนเอาขึ้นครับผมจะได้ป่ะ เจ้าตัวเล็กได้อีกแล้วตัวใหญ่ไหมหนู
โอ้ใหญ่
ฮะ ไหนโอ้โหเดี๋ยว สุดยอดโน่นครับผม
ต้องตีเบ็ดไกลๆ
<laughs> เอาปลดใส่ <laughs> นี่ครับผมได้หลายแล้ว พอได้ครับผม ไป ลุ้นต่อ ไปครับกินพร้อมกันเลยครับผม หนูแจ่มไหมลูก
จำ
ลองดูที่โชว์ นี่ครับอันนี้ของผมอันนู้นของเจ้าตัวเล็กฟ้า หมานครับผม <laughs> แกใส่ถังลูก แหมบอกจะลองคันของเราเลยเชี่ย
ก็อยากลอง
ตัวเองต้องสองคันสำคัญจะเอาของเราอีกแล้ว
หนูคันเดียวแล้ว
อะไร
หนูคันเดียว
คันเดียวไหนอ่ะ มาเอาคันหนูมาให้พ่อ
เนี่ย ปลดให้แล้วไปเลย ชิวๆ
ไปเดี๋ยวผมเอาลองเอาของลูกชายหน่อย
ของคนหมาน่ะ
ถึงเปลี่ยนคันก็หมานเหมือนเดิมนะครับนู่น เจ้านู่นเปลี่ยนคันยาวยังไม่ได้สักตัวเลย <laughs> อันนี้ครับผม ย้ายหมายใหม่ครับผม ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อ นู่นเปลี่ยนคันเล็กอีกแล้วนู่น ผมมาเปลี่ยนคันใหญ่ผมก็ได้อีกแล้วครับผมนี่ <laughs> ตัวใหญ่ด้วยครับผม <laughs> ทีนี้จะเปลี่ยนอีกไหมลูก เปลี่ยนอีกเปล่า <laughs> ลองเอ้ยเลย อ่ะไป ขอปลดครับผม อึ๊บแหมเงี่ยงเกาะถังเลย ไปครับขอปลดก่อนครับ กลับบ้านแล้วครับผม <laughs> ไม่กินอีกแล้ว ได้พอแกงเลยครับผม วันนี้ก็ มาทำคลิปตกปลาให้ดูนะครับ ใช้ไส้ไก่ครับผม เดี๋ยวรออากาศดีๆจะไปหาดูผึ้งนะครับผม ดูผึ้งอย่างเดียวมิมไม่ดูครับผมมิมไม่มีน้ำแน่นะครับเสียงเครื่องรบกวนหน่อยเครื่องฉีดยาข้าวเขาล้างรถครับผม อันนี้เบ็ดเจ้าตัวเล็ก เบ็ดผมอยู่นี่ครับผม อ่ะไปครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์ Subscribe นะครับผม ไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปครับ